คลิปนี้คนมีรถต้องฟังนะครับ ขับรถไม่มีพรบนะครับ มีโทษปรับนะ วันนี้ครูบัมมีเรื่องที่อยากจะบอกให้ทุกคนนะครับ รู้เรื่องของกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ภาคบังคับครับหรือที่เรียกกันว่าพรบนะครับโดยที่ตัวกรมธรรม์พรบนั้นมีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่าเราจะได้รับความคุ้มครองนะครับ ในกรณีของผู้ประสบภัยจากรถครับได้รับการเยียวยาในเรื่องของการรักษาค่ารักษาพยาบาลนะครับค่าปลงศพนะครับให้กับผู้ประสบภัยเมื่อมีอุบัติเหตุจากการใช้รถเกิดขึ้นนะครับ โดยชื่อของกรมธรรม์ตัวนี้เนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นภาคบังคับนะครับ จึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจครับ ดังนั้นรถทุกคันครับจึงอยู่ในข่ายบังคับให้ต้องมีพรบครับ ไม่มีพรบนั้นผิดกฎหมายนะครับ ผิดอย่างไรครับ มีโทษแค่ไหนนะครับ อย่าลืมฟังคลิปนี้ให้จบนะครับพรบเนี่ยคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถพศ 2535 ครับกำหนดให้หน้าที่ของเจ้าของรถต้องจัดให้มีการทำประกันภัยภาคบังคับครับตามกฎหมายมาตรา 7 นะครับ โดยบัญญัติว่าเจ้าของรถซึ่งใช้รถหรือมีรถไว้ใน ใช้นะครับ ต้องจัดให้มีการทำประกันความเสียหายนะครับ หากผู้ใดฝ่าฝืนครับไม่ทำประกันภาคบังคับนะครับ จะถูกระวางโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทครับ นอกจากเจ้าของรถที่มีหน้าที่ต้องจัดทำพรบแล้วนะครับ ในส่วนของผู้ใช้รถเองนะครับ ก็มีกฎหมายมาตรา 11 ครับกำหนดไว้นะครับ ว่าห้ามไม่ให้ผู้ใดใช้รถที่ไม่ได้มีการจัดทำประกันนะครับ ถ้าฝ่าฝืนนะครับ ก็โดนโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของรถหรือผู้ใช้รถครับ เป็นผู้ใดผู้หนึ่งนะครับ ถ้าฝ่าฝืนก็มีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทด้วยกันทั้งนั้นครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ากฎหมายให้ความสำคัญกับการทำประกันภัยภาคบังคับ หรือพรบนะครับค่อนข้างมากนะครับ เพราะอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่อยากให้เกิดขึ้นก็ตามนะครับ แต่ถ้าหากเกิดขึ้นแล้วคงหลีกหนีไม่พ้นนะครับเรื่องของความเสียหายนะครับ ดังนั้นเนี่ยพรบจะเป็นส่วนหนึ่งของการบรรเทาความเสียหายครับ ซึ่งพรบนั้นไม่ได้รับผิดชอบแต่เพียงฝ่าย ตัวคุณแต่เพียงผู้เดียวครับ ยังรับผิดชอบรวมไปถึง คนในสังคมทุกคนครับที่ร่วมใช้รถใช้ถนนร่วมกันอีกด้วยนะครับ ทั้งนี้ครับครูบัมเนี่ยได้บอกไว้แล้วตั้งแต่ต้นนะครับว่าความสำคัญของพรบเป็นยังไงบ้างนะครับ อยากให้เพื่อนๆที่ใช้รถใช้ถนนครับระมัดระวังในการใช้รถครับแล้วก็จัดทำประกันเพื่อคุ้มครองความเสียหายครับ นะประกันนั้นมีความสำคัญมากนะครับเพราะกฎหมายเนี่ยบังคับให้มีการทำอย่าลืมทำพรบกันนะครับ ไม่อย่างนั้นจะหาว่าครูบัมไม่เตือนนะครับ นะเจอจับปรับเป็นหมื่นนะครับจำไว้เลยนะครับแน่ๆครับท่องให้แม่นครับพรบนั้นสำคัญมากนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีพรบนะครับรถใครที่ยังไม่มีพรบหรือพรบกำลังจะหมดครับทางเรามีบริการซื้อพรบผ่านระบบออนไลน์ครับซื้อง่ายสะดวกรวดเร็วนะครับทักข้อความมาหรือสแกน QR code ตัวนี้ได้นะครับแล้วพบกับครูบัมได้ใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ